นักดาราศาสตร์จึงได้มีการตั้งข้อสมมติฐานว่า กลุ่มเมฆ High Velocity Coat พวกนี้นั้น มันอาจเกิดมาจากการได้รับอิทธิพลของแรงโน้มถ่วงมหาศาลที่มาจากการเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ๆของกาแล็กซีแห่งอื่นๆ ส่งผลทำให้กลุ่มเมฆ เอช วี ซี เกิดการเหวี่ยงตัวจนทำให้มีความเร็วในการเคลื่อนที่ที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นอย่างมาก จากแบบจำลองที่นักดาราศาสตร์ได้ทำการสร้างขึ้นมานั้นพบว่า กลุ่มเมฆ เอช วี ซี เอ ส่วนใหญ่นั้น มีข้อบ่งชี้ถึงแหล่งกำเนิดว่า น่าจะมีพิกัดตำแหน่งอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของกาแล็กซีทางช้างเผือก ออกไปในอาณาบริเวณที่มีชื่อเรียกว่า ฮาโล อยู่ล้อมรอบส่วนโป่งของกาแล็กซีทางช้างเผือก ซึ่งมีองค์ประกอบหลักเป็นกระจุกดาวทรงกลม Globular Cluster จำนวนมาก ในแต่ละกระจุกจะประกอบไปด้วยดาวฤกษ์จำนวนนับล้านดวง ซึ่งอยู่ห่างจากระบบสุริยะของเราหลายพันปีแสง และผลที่ได้จากการคำนวณคาดการณ์ว่า กลุ่มเมฆลึกลับที่ตรวจพบในครั้งนี้ มันมีน้ำหนักมวลรวมมากกว่าดวงอาทิตย์ของเราหลายล้านเท่า ซึ่งกลุ่มเมฆแก๊สไฮโดรเจนพวกนี้นั้น ถือเป็นวัตถุดิบที่สำคัญสำหรับการสร้างดาวฤกษ์ดวงใหม่ๆ ขึ้นมาได้อีกจำนวนมากมายมหาศาล